เผยข้อมูล vivo รุ่นปริศนา ผ่านการทดสอบบน Geekbench แล้ว รันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 ใช้ชิปแรงขั้นต่ำ 1.96 GHz พร้อม RAM 8 GB มีสมาร์ทโฟน vivo รุ่นปริศนาโมเดล V2343 เหมือนจะเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วครับ หลังจากที่มีการทดสอบผ่านทาง Geekbench เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย vivo 2343 ที่ทดสอบบน Geekbench มาพร้อมชิปประมวลผลความเร็ว clock ที่พื้นฐานอยู่ที่ 1.92 GHz พร้อมด้วย RAM 8 GB และแกะกล่องมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 14 ซึ่งคะแนนแบบ Single Core ทำได้ที่ 3,164 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 7,005 คะแนนครับ โดยคะแนนที่ทดสอบก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้น้อยเกินไปหรือมากเกินไปนะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนในตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเผยมานะครับ ซึ่งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา vivo ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนหลายรุ่นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น vivo Y100 5G vivo G2 5G vivo S18 Series vivo Y28 5G และ vivo 100 และ vivo X100 Series ซึ่งในรุ่นล่าสุดนี้ก็ต้องรอดูข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนนะครับ